สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันชื่อนางสาวอภิรเยนารหัส หกหก เรียนวิชาการพัฒนาทักษะการพูดและการเขียน สาขาการจัดการจากวิทยาลัยชุมชนปัตตานีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนั่นก็คือ Green Market ค่ะ เชิญชมกันได้เลยค่ะ
ตลาด Green Market ที่มาของการเปิดตลาด เริ่มแรกเจ้าของพื้นที่แห่งนี้คิดที่จะจัดการพื้นที่ให้ได้สร้างประโยชน์แทนที่จะปล่อยให้รกร้าง เลยมีความคิดว่าน่าจะเปิดเป็นตลาดที่เหมือนหลายพื้นที่ตามต่างจังหวัดได้เปิดกัน จึงเริ่มศึกษาหาข้อมูลและสรุปได้มาเป็นตลาด Green Market ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในลักษณะแบบชิลๆ เดินผ่อนคลายให้กับคนปัตตานีและพื้นที่ใกล้เคียงได้แวะเวียนมา และเราเชื่อว่าการเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากของตลาดนัด เป็นช่องทางหนึ่งช่วยสร้างอาชีพให้คนตกงาน ได้มีช่องทางขายสินค้าเพื่อหารายได้สำหรับเลี้ยงตัวเองและครอบครัวจะเห็นได้จากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่มาขอเช่าพื้นที่ต่างมีความสามารถในการขายที่หลากหลาย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแม่ค้าที่จะขายตามงานเทศกาลหรือทางสื่อออนไลน์ ซึ่งนั้นอาจจะไม่มั่นคง พอเราได้มาเปิดตลาดตรงนี้แล้วเรารู้สึกภูมิใจที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเหล่านั้นมีอาชีพที่มั่นคงมากขึ้น เราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคนปัตตานีให้สูงขึ้น อันจะนำไปสู่ความสงบสุข
เป็นยังไงกันบ้างคะกับตลาดนัด Green Market แห่งนี้ ซึ่งถ้าใครสนใจสามารถแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ ตลาดนัด Green Market จะเปิดบริการทุกวันยกเว้นวันพุธนะคะ และดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ